แล้วคือแบบจริงๆฉันไม่รู้ว่า character ของฉันตัวจริงอ่ะจะเป็นคนยังไง
อ่ายังไม่ลงลึก
อาจจะ เออมันมันเหมือนหมายถึงว่า
เออ
character ตัวจริงของแป้งอ่ะคนที่ชื่อแป้งแบบเนี้ยเป็นแบบคนยังไงแต่ว่าคือคนที่ชื่อรัมภานึกออกปะว่าเขาต้องมีความแบบมั่นใจแข็งแรง คือมีความเป็นแบบว่าอยากจะเอาชนะ
อ่า
ผู้ชายเพราะว่าเอาจริงพอในเรื่องอ่ะเราเป็นตำรวจหญิงคนเดียว
ค่ะ
ในในยุคนั้น แล้วผู้ชายก็ต้องดูถูกตำรวจผู้หญิง
อ่า
ว่าจะแบบทำเออทำได้หรอทำไม่ได้หรอกจะมาจับผู้ร้ายได้ยังไงหรือว่าจะแบบ
ทำไม่ได้ เออ เข้าใจ
คือจะทำภารกิจได้ยังไงเพราะว่าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยผู้กำกับเขาก็เลยแค่แบบบอกให้เราบอกว่าลองคิดดูว่าเราอะคือผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละแต่ว่าแค่อยู่ในร่างผู้หญิง
อ่าบีฟดีมากอะ
เออมันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบค่อยๆออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออใช่เพราะวันแรกอะมีไฟมากผู้กำกับชมแบบเฮ้ยดีมากเลยดีมากแบบว่าเดินท่าอะไรเนี่ยตอนแรกแบบเดินไปตำรวจแบบว่า
เออมันส่งไง อยากเห็นอะ
ยังทำไม่ได้เลยยังเดินแบบตำรวจแบบงิ้งง้องกิ้งกองอะ
มันเดินยังไงอะพี่แป้ง
แล้วคือฉันต้องไปเรียนเดินกับตำรวจด้วยนะ
แสดงว่าพี่แป้งต้องไปคุกคีอยู่กับตำรวจที่เป็นผู้หญิงปะ
ถูก
ใช่ไหม
แต่หนึ่งวันนะแค่หนึ่งวันเท่านั้นแล้วอีกวันหนึ่งถ่ายเลย
หนึ่งวัน
ก็คือไปแบบสมมุติว่าไปวันนี้พรุ่งนี้ถ่าย
อุ้ยรับโหดมาก ค่ะ อ๋อแบบซึมซับ
เอ อ
character แค่วันเดียวอุ้ยเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรออยากเห็นอยากเห็นตอนนี้ที่ไปเล่นอย่างนั้นเลยอ่ะ
ถูก จริงงงเหมือนกัน คือตอนนี้กลับไปทำไม่ได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ให้กลับไปเป็นผู้กองรัมภานี่อาจจะงงกับตัวเองอยู่นะว่าแบบว่า
เออ
เฮ้ยคือน้ำเสียงโทนเสียงอะไรเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าจริงๆอ่ะเป็นคนเสียงเสียงห้าวอยู่แล้วด้วย
ค่ะ อ่า
ก็เลยแบบอาจจะง่ายกับกับตัวรัมภาเออใช่แล้ว
กับบทใช่ไหม ไม่แต่ว่าดูในโปสเตอร์อะ
<laughs> มีแต่คนพูดถึงเรื่องโปสเตอร์
เข้าถึง เข้าถึงมากเมื่อวาน วี ไอ พี มากเขาเปิดขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยแล้วให้พวกหนูพูดว่า character การเห็นโปสเตอร์พี่แป้งเป็นยังไงเด่นชัดมากตรงนี้เลยหน้าจอ
คือมีการเมาส์มอยกันเกิดขึ้นแล้วได้ยินข่าวมาจากทางหลังบ้านบอกว่าได้มีการเมาส์มอยกันมาถึงสองวันติดๆแล้วนะคะชื่อแป้งเนี่ยออกทุกวันมีการ
ค่ะ
mention หนึ่งทุกวันก็เลยงงว่าเอ๊ะคือไม่ได้มาแต่ว่ายังมีรายชื่ออยู่ในในปากของทุกคน
ใช่แล้วทุกคนในสตูไม่ใช่ทุกคนที่นั่งอยู่ใกล้จอนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ทุกคนในสตูทุกคนคือขำหมดขำที่แบบว่าทุกคนพูดถึงอะเรื่องเนี้ย
จริง
คือเหมือนนักแสดงนำคนหนึ่งที่แบบ ที่แบบตัวหลักมากๆเลยสำหรับคนนี้นะเพราะว่าออกมาปุ๊บคนจำ
ถูก ถูกคือเอาจริงพี่ตองเอ้ยไม่ใช่พี่วิวพี่วิวอ่ะเหมือนทักมาหาแบบว่าแป้งจะลงโพสต์ยังไงเพราะว่าแบบทุกคนต้องลงโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
โปรโมท
เออก็เลยบอกพี่วิวว่าแบบพี่วิวแบบทำไงดีแบบหนูตุงเท่าไหร่ก็ตุงไม่ได้แบบพี่วิวแบบทำไงดีแบบหนูตุงเท่าไหร่ก็ตุงไม่ได้ <laughs> คือแบบช่วยหนูด้วยคือแบบว่าคือตาแข็งมากคือรูปนั้นนะคือแบบคือในในใจคือเหมือนแบบว่าผู้กำกับบอกว่าฉันจะจับแกให้ได้จะผู้ร้ายฉันจะจับแกให้ได้แล้วตอนนั้นคือ คือ
มาแล้ว
เออไม่ไม่ไม่
มายัง
<laughs> ยังไม่มา ตอนนั้นคือวันที่เขาเรียกว่าวันอะไรนะ วันที่
fitting เหรอ
fitting ชุดอะคือเรายังไม่ได้ไปเรียน เราจับปืนไม่เป็นเลย เราแบบยังไม่ได้ทำยังทำอะไรไม่เป็นอะนึกออกปะพอเราจับปืนแล้วก็แบบจับแบบ
นึกออก เกเกกังๆอ่ะเออเข้าใจเข้าใจพี่แป้ง
เออใช่ แล้วแบบใส่ชุดตำรวจอีกครั้งแรกเนาะ <laughs> ก็แบบว่าทำไงวะท่าต้องโพสยังไงวะต้องแบบยืนยังไงหรือสายตามันต้องแบบยังไงให้แบบดุอะไรเงี้ยคือเกิดมาไม่เคยแบบว่าดุหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนึกออกไหมมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยยากเออมันมันยังไม่ได้มันยากสำหรับเรามากเลยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าบทตำรวจอะค่อนข้างที่จะไกลตัว
ยังไม่ได้เออ ใช
จนจ่นได้เข้าไปแบบอยู่ในนั้นจริงๆถึงจะรู้ว่าแบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ก่อนที่จะแบบเนี้ยมันมันถ่ายรูปไง <laughs> นึกออกไหมกว่ามันจะซึมซับความเป็นตำรวจได้อะไรเงี้ยมันก็ยากไงตน
มันยากเข้าใจเพราะว่าเราไม่เคยเป็น
อืม ใช่ คือมันไกลตัวมากแบบว่าแต่ละบทบาทที่ได้รับอะมันก็ยากแล้วมันก็ท้าทายไง
เออ แต่มันดีนะมันทำให้เราไปอีกขั้นหนึ่งของการแสดงใช่ไหม